สวัสดีครับคุณม่อนและท่านผู้ชมผู้ฟังรายการครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยคุณปริญทร์ก็ไปได้เดินทางไปที่เวียดนามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
<laughs> ถูกต้องครับ
บรรยากาศทางเวียดนามดีไหมคะ
โอ้โห ต้องบอกว่าอากาศร้อน ร้อนไม่ได้แพ้ประเทศไทยเลยเผลอๆผมว่าจะมากกว่านะ
ค่ะ อ๋อค่ะบ้านเราอากาศกำลังดีฝนตกมั่งร้อนมั่งเนาะ
ตอน ครับแต่ตอนแรกคิดว่าอากาศที่โน่นคงจะแบบว่าเย็นๆสบายๆกว่าประเทศไทยที่ไหนได้ไม่ใช่เลย
ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ร้อนเป็นเย็นที่เย็นเป็นร้อนนะตอนนี้โลกเราก็เปลี่ยนแปลไปเยอะ
ทั้งที่ ครับ <laughs> โลกเรานี้ผันผวนจริงนะครับ
ค่ะยุโรปก็ร้อนกันละอุตายกันเป็นว่าเล่นเลยเนาะ
ครับ ครับ
อืมค่ะไม่เป็นไรนะงั้นเองการลงทุนในบ้านเรานะคะคุณปริญทร์อาจจะร้อนบ้างเขียวบ้างแดงบ้างก็ธรรมชาตินะ
ก็ ผันผวนไปตามวัน <laughs> ครับ
ค่ะค่ะตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแล้วนะคะคุณปริญทร์ค่ะ
ครับ ก็คงต้องบอกว่าภาพรวม ในช่วงสั้นนะครับ คือในในบทวิเคราะห์ที่ผมเขียน
ค่ะ
ถ้าใครอ่านเป็นลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์ KTB
ค่ะ
เอ่อ Korean Technology Bank ก็คงจะทราบนะครับว่าเอ่อผมให้วิวไปชัดเจนอยู่แล้ว ว่าในระดับวันสองวันนี้ตลาดอยู่ในช่วงของการพักฐานระยะสั้นก่อน
ค่ะ แค่ไหนคะปรับฐานระยะสั้นก่อนค่ะ
นะครับ เอ่อก็ก็อาจจะคิดว่ากินเวลาไม่นาน คือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆเอ่อเข้ามา
แต่ปัจจัยใหม่ๆมันดูจะเลวร้ายนะ
เลวร้ายหรือครับไม่แน่นะคุณม่อน
ค่ะเฟดเฟด
อันนี้
<laughs> กำลังตามเรื่องเฟดกับเอ
อันนี้ไม่แน่
ดี ซี ใช่ไหม E อี ซี ดี ค่ะ
อี ซี บี
อืม
คือในระยะใกล้หน่อยหนึ่งก็คือปลายสัปดาห์นี้คือวันศุกร์
ค่ะ
ติดตามที่สหรัฐก่อนนะครับว่าประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหรือเฟดเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
พูดออกมาในลักษณะยังไง
ค่ะ
นะครับแนวโน้มการกระตุ้น เศรษฐกิจโดยใช้นโยบายการเงิน ซึ่งจะส่งผ่านมาโดยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ในมุมของผมผมเอ่อพูดไปก่อนเลยละกันนะครับอันนี้เป็นการคาดเดาละกัน คิดว่าเขาไม่ได้ใช้ คิว อี สาม นะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเพราะว่าเราก็ยืนยันมาตลอดเราอาจจะเป็นมุมมองที่สวนกับชาวบ้านก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของเอ่อ
ค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของนักลงทุนเอ่อบางส่วนเนี่ยเขาอาจจะไปคาดหวัง คิว อี สาม ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ของของผมคิดว่าไม่เพราะว่า
อืม
ถ้าจะต้องใช้ คิว อี สาม นั่นก็หมายความว่า เศรษฐกิจสหรัฐเลวร้าย
ค่ะ
แล้วนั่นก็หมายความว่า มันเป็นความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโอบามาหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ในขณะที่จะมีการเลือกตั้งอะไรอย่างเนี้ย
อืม
ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่าง เอ่อ อย่างที่จะเกิดขึ้นน่าจะเป็นเพียงของการเอ่อออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมทำนองนั้น
ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ในวันศุกร์ซึ่งอันนี้ต้องบอกเป็นมุมมองนะครับเน้นว่าเป็นมุมมองเอ่อของเราว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเอ่อซึ่งถ้ามาตรการออกมาเป็นที่พอใจเป็นที่ยอมรับเราก็ถือว่าโอเคละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนั่นก็อาจจะเป็นตัวช่วยให้ตลาดหุ้นโดยทั่วไปในโลกเราเนี่ยปรับตัวขึ้นก็ได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือในสัปดาห์หน้า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะราววันที่หกกันยานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการประชุมของธนาคารกลางยุโรป
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือเอ่ออีกอันหนึ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
ว่าเขาจะมีมาตรการอะไรออกมาหรือเปล่าที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจยุโรปซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าณวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจของยุโรปยังไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใด
ค่ะ
เผลอๆจะเอ่อยังเลวร้ายอยู่
ค่ะ
เอ่อเหมือนเดิม นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่จะเป็นตัวแปรสำคัญในช่วงที่ดัชนีกำลังจะขึ้นทดสอบ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด จุด ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญถ้าติดตามก่อนหน้าที่ผมจะไปเวียดนามคงทราบผมให้สองแนวแนวที่หนึ่งคิดว่าผ่านไปได้ซึ่งมันก็ผ่านจริงๆก็คือตอนนั้นบอก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ส่วนอีกแนวหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด แนวนี้จะเป็นแนวหินนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าจะเข้าใกล้แล้วก็จะสามารถผ่านไปได้จริงเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องมีตัวแปรหรือปัจจัยบวก แรงๆเข้ามาช่วย มันถึงจะสามารถดันให้มันทะลุไปได้
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวช่วยตรงนี้อาจจะทำให้เกิดการปรับฐานอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะครับอันนี้ผมไม่สามารถจะไปไปคาดเดาว่าจะเกิดรูปแบบไหนเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้กำหนดนโยบาย
ค่ะ
เอ่อเศรษฐกิจอะไรของระดับโลกอะไรที่
ค่ะ ถ้างั้นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับเรากับสิ่งที่ไม่แน่นอนคือแบบไหนคะ
ครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่สำคัญก็คือจะต้องรู้จักขายทำกำไรระยะสั้นด้วยนะครับที่เน้นมาโดยตลอดในระยะหลังนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อหุ้นปรับตัวขึ้นก็ต้องมี take profit
ค่ะ
ล็อกเอ่อกำไรแล้วก็เก็บเงินสดบางส่วนพออ่อนลงมาก็ต้องรู้จักซื้อด้วยนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยไม่ได้ไม่ได้เป็นลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อยังเป็นอะไรที่จำเป็นอยู่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ
ครับเพราะนั้นก็คือพูดง่ายขึ้นกรอบบน
ค่ะ
ขายทำกำไรบ้างแต่ไม่จำเป็นต้องเกลี้ยงพอร์ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วหุ้นในกลุ่มไหนคะตอนนี้ค่ะ
เอ่อ ครับ น้ำหนักที่ให้เนี่ยจริงๆแล้วเอ่อยังคงเน้นมาโดยตลอดว่าในไตรมาสที่สามจนถึงสิ้นปีนี้ผมยังคงให้น้ำหนักในหุ้นกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
ปิโตรเคมี นะครับพลังงานนี้ก็จะกินความไปถึงโรงกลั่นด้วยนะครับปิโตรเคมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธนาคารพาณิชย์เนื่องจากสินเชื่อของประเทศไทยยังคง คิดว่าเติบโตต่อเนื่องดีนะครับแล้วก็ผนวกกับกลุ่มสื่อสารนะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ได้อานิสงส์บวกจากเรื่องของการประมูลใบอนุญาต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามจี ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม
ค่ะ
นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มมูลค่าหุ้นเข้าไปได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
ทีนี้แต่ราคาหุ้นกลุ่มสื่อสารปรับตัวขึ้นมาเยอะในช่วงก่อนหน้านี้ วันสองวันนี้เราจะเห็นแรงขายทำกำไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้ามีแรงขายทำกำไรแล้วราคาลงมา เอ่อน่าสนใจก็น่าซื้อเช่นกันโดยเฉพาะหุ้นใหญ่อย่าง Advance แล้วก็ ดี แท็ก
วันดีแท็กราคาที่น่าสนใจควรที่จะอยู่ตรงไหนคะ
เอ่อใน วิวของเรานะครับเราให้ไว้สำหรับ Advance ที่สองร้อยหกสิบบาทอันนี้เป็นระดับ High เลย
เป้าหมายค่ะ
เป้าเป้าหมายเลยที่ได้รวมมูลค่า สามจี ที่จะเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ
ส่วนตัว ดี แท็ก เราให้ไว้ที่หนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะครับครับ
ค่ะ อ๋อก็ราคาก็ไม่ต่างกันทั้งสองตัวนี้นะคะ
น่าสนใจทั้งคู่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ก็แล้วหุ้นในกลุ่มพลังงานล่ะคะ
ในกลุ่มพลังงานเรายังคงเน้นหนักไปสี่ตัวหลักเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.สผ.ปตท.ปตท.
ค่ะ
จี ซี หรือ Global Chemical เนี่ยนะครับรวมถึงตัวสุดท้ายก็คือไทยออยล์หรือ
ค่ะ
ท็อป
ค่ะ
นะครับจะเป็นตัวเเลือกหลักของกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีในมุมที่เราให้ไว้
ค่ะ ปตทสผนี้แนวรับแบบไหนคะคุณปริญทร์เพราะเห็นถอยมาโดยตลอดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
คงต้องบอกว่าช่วงสั้นมันมีการถอยมาจากข่าวที่เรื่องว่ามีการเลื่อนวันประชุมผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ในประเด็นการเพิ่มทุน
ค่ะ
นะครับตรงนี้ผมก็บางทีผมก็ยากเข้าใจนักลงทุนเหมือนกันนะครับเพราะพูดตรงๆเลยในจังหวะที่พอบอกว่าจะมีการเพิ่มทุนตอนนั้นก็กลัว
ค่ะ
ทำให้สผ.ขึ้นไม่ได้ทั้งที่ performance เขาก็ดี นะครับ
ค่ะ
แต่พอบอกว่าประเด็นเพิ่มทุน อาจจะต้องเลื่อนออกไป ประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างเนี้ยนะครับ เพราะว่าจะต้องไปจัดประชุมผู้ถือหุ้นใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะ
ค่ะ
ในช่วง ก่อนที่จะเกิดการประชุมเนี่ยทางบริษัทเองต้องไปชี้แจงให้กับนักลงทุนบางกลุ่มฟัง
ค่ะ
เพื่อให้เข้าใจในประเด็นของการเพิ่มทุนที่จะเกิดขึ้น อันนี้ก็เลยกลายเป็นเหตุที่ทำให้ตัวสผ.เหมือนถูกกดดันลงมาเหมือนกันก็ไม่เข้าใจจริงๆแล้วทำไม
ค่ะ
ตอนที่จะเพิ่มทุนก็ลงแต่ตอนที่บอกว่ายังไม่ยังไม่เพิ่มทุนก็ลงนะครับอันนี้ก็ยากเข้าใจเหมือนกันนะครับอืมครับแต่ในความเป็นจริงเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่การเพิ่มทุนจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ ราคา ค่ะ ราคาควรซื้อบริเวณไหนแล้วก็เป้าหมายเท่าไหร่คะ
อ๋อถ้าสำหรับสผ.นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงเพราะว่าจริงๆเคยตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นไปได้เมื่อไหร่ที่หลุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็น่าจะเป็นโซนของการซื้อหุ้นที่ดี
เป้าหมายหุ้นตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะถ้ารวม
สำหรับสผ. ทำไว้สองร้อยสี่บาทครับ
เป้าหมายนะคะ
เป้าหมายครับ
สองร้อยสี่บาทค่ะ
ครับ
ก็ หลุดต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
คือถ้าเมื่อไหร่เห็นเขาแบบประเภทหลุดหนึ่งร้อยห้าสิบลงมาเนี่ย
รับนะเออ
คือโซนของการซื้อ
ทยอยรับ
ถ้าในมุมของปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ
นะครับ
ปตท จี ซี ล่ะคะ
จี ซี จี ซี ของเราก็คิดว่าราคาเป้าหมายที่น่าสนใจทางเราอาจจะทำไว้สูงนิดนึง
ค่ะเท่าไหร่คะ
ประมาณแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ที่หกสิบสี่บาทสลึงเราก็คิดว่ายังมีรูมที่ดี
โอเคค่ะปตทตัวแม่ค่ะ
นะครับ ตัวแม่เราของผมทำไว้ที่สี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เป้าหมาย
เป้าหมาย
สี่ร้อยยี่สิบโอเคค่ะรับเท่าไหร่
ครับ ก็ ก็ยังพยายามไต่อยู่นะครับ
บริเวณ ค่ะค่ะ
แต่ก็ก็ดีกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับถ้าใครจำปตท.ได้หลุดสามร้อยไป
อืม
ตอนนั้นน่ะนะฮะ เราก็เห็นเขาอยู่ตรงนั้นตั้งพักใหญ่
ก็สามศูนย์หนึ่งศูนย์มาเรื่อยๆนะคะจำได้สามศูนย์แปด
ๆใช่ครับ ก็เริ่มมาตอนนี้สามร้อยสามสิบกว่าอะไรอย่างนี้
ถ้าถ้าสามร้อยสามสิบกว่ารับบริเวณไหนคะณเวลานี้นะคะถ้าว่าเทียบค่ะค่ะค่ะ
ณเวลานี้ถ้าผมมอง
ค่ะ
จริงๆถ้าแบบแถวสามร้อยสามสิบก็น่าที่จะรับได้แล้วล่ะ
โอเค
นะฮะ
ท็อปละคะ
ท็อปท็อปเอ่อ target ที่ผมทำไว้หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบในในช่วงก่อนหน้านี้ปรากฏว่ามันมันไต่ขึ้นมาถึงละ
เออทะลุแล้วเนาะ
มันดูเหมือนทะลุไปนิดนึง
ค่ะ
เอาเป็นว่า ใช้ลักษณะอ่อนตัวรับละกัน
ท็อปอ่อนตัวรับนะเป้าหมายแล้วคะ
ครับ ครับ เอ่อหมายถึงราคาที่จะรับเลยฮะ
ค่ะ
หรือ
ไม่อ่อนราคาเป้าหมายคุณปริญทร์ให้เดิมหกสิบ
หกสิบเจ็ดฮะอ๋อโทษขอขอโทษขอโทษพูดผิดครับ
นะคะ ห้าสิบ แปดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบหกห้าสิบขอโทษครับ
อ๋อโอเคกลับหลังค่ะเจ็ดสิบหกเพราะนี่มันหกสิบเจ็ดแล้วเนาะ
หกสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบหกห้าสิบนะคะ
ครับ
อืมค่ะคุณปริญทร์ค่ะหุ้น แบงก์ตอนนี้เองต้องถามคุณปริญทร์นิดหนึ่งนะคะเรื่องของแบงก์กรุงไทยนะคะที่เป็นเอ็กซ์
ครับ อ๋อครับ
เอ วันนี้นะคะ
ครับ
จะแนะนำนักลงทุนให้เข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนหรือเปล่าคะ
อ่า จริงๆในมุมผมคิดว่าน่าสนใจนะ
ค่ะ
สำหรับกรณีของกรุงไทยอย่างที่บอกคือการเพิ่มทุนของเขาเนี่ยเป็นไปเพื่อการเติบโต
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่แล้วก็การขึ้นเครื่องหมายวันนี้ก็เกิด dilution impact
ค่ะใช่ใช่ถอยมาเยอะเหมือนกันนะ
เกิดขึ้น นะครับลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นตอนนี้
คนที่ถือครองหุ้นเมื่อวานนี้ก็ต้องเข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุนไม่งั้นก็
อ่าใช่ถ้า
จะได้ลดลง
ถ้าเขาเขาซื้อแล้วจนได้ขึ้นเครื่องหมายแล้วก็คือเขาได้สิทธิ์อยู่แล้ว
เมื่อวานนี้สูงเลยนะ
ครับ
สิบแปดบาท
อันนี้เป็นมันเป็นตามทฤษฎีนะครับเป็นตามหลักวิชาการ เลย
อืมถ้าเมื่อวานขายทิ้งมารับสิบหกบาทแล้วยังคุ้มอยู่นะ
ไม่แน่นะครับเพราะว่ามันต้องไปวัดกันที่ผล ถัดจากนี้ บางทีอันนี้เป็นการมองแค่ในระยะสั้นเกินไป
ว่าจะขึ้นหรือเปล่า อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราต้องดูว่าเดี๋ยวถัดจากนี้เนี่ยราคาหุ้นเขาจะฟื้นกลับไป
อืม
มากน้อยแค่ไหนอันนั้นสำคัญกว่า
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับการลงทุนล่ะคะต่อจากนี้ค่ะ
เอ่อก็ยังคงให้ concern เรื่องของการเติบโตเศรษฐกิจโลกนะครับที่ผมคิดว่าภาพครึ่งปีหลังเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในภาวะที่อ่อนแอถ้าภาพภาพรวมเศรษฐกิจโลกเพราะว่ามันก็คงถูกกดดันมาจากปัจจัยทางด้านยุโรปนั่นแหละ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ข้อดีหรือโชคดีก็คือเศรษฐกิจในประเทศเรายังถือว่าค่อนข้างดีนะครับผนวกกับปีนี้ก็ครึ่งปีหลังเรายังได้ภาพในเชิงบวกที่ว่าเศรษฐกิจเราก็จะโตกว่าปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
หลังจากที่ปีที่แล้วเราเป็นการดิ่งลงอย่างแรงในไตรมาสที่สี่จากเหตุการณ์น้ำท่วม
ค่ะ
ปีนี้มันก็จะเป็นภาพที่จะเห็น จี ดี พี ฟื้นกลับไปค่อนข้างดีทีเดียว
อืม ค่ะ
ครับอันนี้ก็
อ่ะ
ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เศรษฐกิจไทยนะครับรวมถึงตลาดหุ้นไทยได้ค่อนข้างดี
ค่ะแต่ถ้าหากเกิด crash ก็คือ crash เต็มที่ที่คุณเป็นให้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ถูกไหมคะ
อ๋อใช่ครับ อันนี้อันนี้คือกรอบล่างอันนี้
กรอบล่างค่ะใช่ใช่ใช่
กรอบอ่าฮะครับ อย่าง อย่างแย่ๆหน่อยก็คิดว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับ
พันสองร้อยจุดเลวร้ายสุดนะโอเคค่ะ
ก็น่าจะเป็น แนวร้ายแนวรับของจุดเอ่อเหตุการณ์ที่ร้ายตรงนี้นะฮะ
ก็หายไปแค่สามสิบจุดเอง
ครับ ก็คงต้องบอกว่าตลาดหุ้นเราก็ perform ไม่เลวนะครับในช่วงที่ผ่านมาครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะ สบายดีนะคะ คุณปริญไม่ได้เจอเจอกันนานแล้วนะ
อ๋อครับโอ้โทษทีขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงพอดีอาจจะเป็นโอกาสที่สั้นนิดนึงแล้วนะครับสำหรับเออเผื่อนักลงทุนที่ฟังรายการสถานีสุวรรณภูมินะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
พอดีทางเอ่อบริษัทนะครับหลักทรัพย์ KTB เราจะมีจัดสัมมนาที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
วันที่สามแล้วก็สิบสามกันยายนแต่เป็น session ตอนเย็นถึงค่อนไปทางดึกนิดนึงคือหกโมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่งที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับห้องเอ่อหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือชั้นสิบเอ็ดของตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งเราเวลคัมนักลงทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อจากที่ไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีเอ่อผู้เข้าร่วมที่ลงทะเบียนมาแล้ว จำนวนหนึ่งประมาณสามสิบท่านนะครับแต่เราจะเปิดรับได้อีกไม่มากนะครับถ้ายังไง
ค่ะ
ผู้ใดสนใจกรุณาโทรเข้ามาที่บริษัทนะครับเราจะมีฝ่ายพัฒนาธุรกิจที่ทำหน้าที่รับลงทะเบียน
ค่ะ
นะครับ มีสองวันนะครับคือวันที่สามกับสิบสามซึ่งสองวันผมก็คงไปร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็จะมีน้องนักวิเคราะห์ในทีม
ค่ะ ค่ะ
ไปด้วย
อืม
นะครับเป็นพักเย็นหกโมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่งถ้าใครคิดว่าสะดวกจะไปฟังภาพรวมตลาดที่ผมจะมองในครึ่งปีหลังนี้ส่วนที่เหลือนี้ยังไงหุ้นแนะนำเราคืออะไรนะครับก็ขอเชิญได้สองวันนั้นนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
สอง หก สี่ แปด หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับแล้วก็ต่อฝ่ายพัฒนาธุรกิจบอกว่าจะมาจองที่เออหรือลงทะเบียนสัมมนา นะครับเดี๋ยวเขาจะต่อไปให้เอง
ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ